สีชมพูองค์ตรงเลย
สีบานเย็น
โอเค
ครับ
มันบ่แม่นบานบานเศร้าบ่
บ่บานเย็น
อืมไป
มาเอาไปตามมาครับ
อ่ะไปก่อน ย่างดีๆอย่าส่ายดาก <laughs>
บอกก็ได้ยัง อ้าวพี่เมียวเนี่ยหลักพี่หันปะ ครับผม
โอ้ ไอเฮีย
อาเฮียหลี
ไอเฮียหลี
อาหลีเฮีย
อ๋อ <laughs> คือตัวละ
เดี๋ยวเจอกัน
เจอกัน เอา ไปใส่หมอแค้น
ฮะ
ไปใส่หมอแค้นนี่ไปใส่
หาหมู่
บ่
ทั้งคุณ นั่งชุมนุมกัน เพิ่นอยากได้ความรู้
อ๋อครับ
นี่
เอาไปถ่ายรูปเจ้าเจ้าถ่ายไป
ถ่ายเลยค่ะถ่ายแล้วถ่ายร่วมแล้วก็แล้วถ่ายเดียวแล้วก็แล้ว
อืม โอ้มาคือแต่ทางคุณไหม
อ่าจำได้ปะคะ
อันนี้แม่นอันบ้านคอนกามบ่เนี่ย
จ้าแม่
แม่นบ่
มีอย่างปักใจก็เลยมันก็
อยากถ้าถ้าไปถึงหมู่บ้านนะจะจะหายสงสัยแต่ว่าวันนั้นไม่ได้เข้าไปไง
บ้าน อ๋อ
มันยังเข้าไปไปท่านฮอด คนสีเกตป่ะเนี่ย
เดี๋ยว ไปเที่ยวรุ่นบ้าน
คนสีเกตใช่ไหม
ติ ห่างกับบ้านไอ้แพร่สี่ห้าโล
อ๋อแปดแปดแปด
แปดเลยบ่
ใช่
หมดแล้วมันบ่
ใช่
กันเองไงค่อยรู้
ถ่ายไป
ทำกันตัว
โอ้ย
<laughs>
<laughs>
ทำนิ่งบ่
โอ้ยสุดยอดเลยภาพนิ่ง ไปทุกคนที่นี่ ได้ยินเสียงกลองว่าไรตัวนี้
บ่ได้
<laughs>
องค์ลงเลย โอ้ยสัวสีดอนโดนเติบอยู่เลยเนาะ
แมนให้ร้องจักสิบซะสิ <laughs>
ส่วนนี่จำเลยบ่
แม่นสุดยอดงามอีหลี
เขาว่า เอาอ่ะเจ้าไทยผมก็มีเพื่อนเลยนะ
มามา สามสอง เน้นเน้นแถวเออ เอ้ย
กั้นใจไว้ตั้งโดน
ไอ้หยังอ่ะ
ขั้นดาก
โอ้ย
ขั้นดาก
เอานี่นี่นี่บ่ได้ออกโดนเลย หาวแล้วดิหาวแล้ว
แม่นไอ้มันมีความอัดอั้น
โอ้ยไม่ได้ออกงานโดนหาวเนาะ
เออบ่ได้ออกงานโดนหาว
มามาทำมาทำต่อมัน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 ต่อ
โทรศัพท์อยู่นำจ้า
อ้าว
มีจักสุดอยู่ในสายยันจักสุดเอา
จะทำไหม ไม่ทำก็ทำ
ไปขี่เบิ่งเสียจักโจร
อ่าเขาสิมาหาเจ้านายบ้านนี้โทรศัพท์ผมอ่ะ เรามีเบอร์ผม
ป้าเหลี่ยมยมยับยมยับเลย เอาแล้วยายจื้นพวกน่ะพวกน่ะพวกน่ะ
จ้าจ้า โอ้ย โดนโดนเทีย
เออ
ไม่นานครั้ง
เออ
เออ
หรือว่าโดนโดนเทีย
นานๆครั้งโอ้ยไม่นานครั้งผมให้ยังไง
โดนโดนคือไม่นานเด้
โอ้ย เออไม่นาน
เออ
เออโดนโดนคือไม่
ครับ
เออ โดนโดนครั้งคือไม่ไม่เทียไม่ไม่นานเทีย
ยังยังยังบ่บ่ได้เต้นโดนแล้ว
บ่ได้เต้นโดนแล้วแล้วก็บ่ได้ใส่สุดทั้งสี่
มันมัน มันกดดันกดดัน
อืม
เออมีแต่งานเขา
เก็บกด
เจ็บปวดหลายพอดีมีโอกาสแต่ว่ามื้อนี้
แต่ว่าบ่เป็นพระธุดงค์
เออเขาหยัง
เจ็บกด เออ
อันนี้ก็บ่ได้ตกวิธีโดนแล้ว
อันนี้ก็ไปตัวไว้ที่โดนแล้วมือนี้
เออ
เอาคือว่ามารวมกันมาโฮมกัน
อืม
ฮบมาเอามาฮบกัน
อ่า โฮมกันตั้งแต่สมัยไหน ตั้งโอ้หลายปีแล้วเนาะ
เอาเอาเอา
แล้วเดี๋ยวแป๊บโทรศัพท์คนได้มาให้
เออเออเอาโทรศัพท์มาเอาสำหรับพี่น้องดีโอดีใจ
จักสุดนี่นะหั่นน่ะ
อยู่ในสามชุดหนึ่ง
เออ
สอง สาม หนึ่ง สอง โอ้เอาละชุดสามว่าเอาละ
โอ้เออ อ่ะอ่าเอาเอาบอกกับพี่น้องดีอกดีใจจังได
จ้า อ่าดีโอดีใจได้มาอ่าเขาเรียกว่า สายน้ำมันไหลโง่คงหากันซ้ำปูอยู่ในดงมันโง่คงก็หากัน
อ่า
หลายปีแล้วจังได้มาพบพ่อกัน มีแต่คนไปต่างคนต่างไปเหตุภารกิจของของแต่ละคน
อืม
เออผู้นั้นก็ไปพุ่นผู้นี้ก็ไปพี่
กางานก็คืองานของศิลปินนี่แหละแต่ว่ามันหางานเจ้าภาพมันคนละคนละแบบ
จ้า
ครับ
จ้า
งานหางานเจ้าภาพแต่ว่าโดนๆนะครับศิลปินที่เคยร่วมงานกันสิได้พบมาพ้อกันอีกเทื่อนึง
อ่า
อื
แมน
นะครับแต่ว่าก็ยังมีความฮักความแพงกันคือ
ม
คือ
ครับ
เก่านะครับ
เก่าแล้วก็ขอบบุญขอบคุณไปทางท็อปไลน์ไดมอนด์เฮาเออได้เฮ็ดกิจกรรมตรงนี้ขึ้นมาคือไลฟ์สดไลฟ์สด
ครับ
ของทำลายน้ำมันเอาเรื่องอีหร่านมาประทานลำสิงเรื่องอีหร่านขาดบ่ได้ลูกแพรยาย
อืม
ยายจืดพอแหลมพอชลีไอ้ปลาย
จื้น พ่อแหลมพ่อชลี ขมอด
ไอ้คำเอาไอ้ไอ้มอด
ไอ้ฝ่ายขมอดโอ้ยพี่น้อง
พอย่งดีที่นี่
พอยง
พอยงว่าสิมาอยู่มาบ่ได้เพิ่นบอกว่ายังไม่ผ่านกับการตรวจสอบ
ยังไม่ไป เออยังไม่ไป
เพิ่นฉีดวัคซีนไป
ฉีดแล้วอยู่แล้วคุณก็ไม่ฉีดด้วยกัน
ว่า
<laughs> นี่แหละพี่น้องอ่าขัดสภาพนี่อ่าองค์กำลังลง
เออ เออ
แมน
แต่ว่าขัดตอนเรียนเทิงเวทีบัดองค์ลงองค์องค์องค์ลง
อกลงเลย ฮอนไม่ใช่
ฮ้อนแล้วบ่ฮ้อนไปฮ้อนไปนี่
ฮอนบ่แม่นฮอนไม่ใช่เด้มันหลายสั้น
เอามาสีต่ำกับแม่อีพ่อ
คือคือคืออย่างนี้ครับยายจื้น
จ้า
หลังจากหลายปีผ่านไปเนี่ย วงโคจรโคจรมาเจอกันเนี่ย
ครับ
ความเปลี่ยนแปลงของแต่ละคนมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง
บ่บ่มีไม่มีเบิ้งตากันก็ฮู้
ครับ
อ๋อ
เราจะได้ยังไง มุกยังไง
สลับสลับมุกเล่นก็คงสิบ่มีการเปลี่ยนแปลง
อ่ะ
ครับ
เปลี่ยนไปแน่แต่อายุแล้วก็
ครับ
แมน
วัยวัยสังขารนะครับวัยสังขาร
อย่างยายจื้นกลับมาคราวนี้เหลืออะไรบ้าง
อ่าเหลือแค่นี้แหละสี่เหลี่ยม
<laughs> โอ้พอมาเขามาพอเขามา
มันเปลี่ยนมุกไปเอ้าเข้ามาเข้ามา
อ้าวมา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 เข้ามาเข้ามา
เออ
นี่
ครับนี่
เนี่ยเนี่ย
เปลี่ยน เปลี่ยนแปลงบ่คือหมูมันอีจืด
เออ
เออ
มีแขวอยู่ดีๆจะจะเอาแขวออก
โอ
เออ
มันห้ลุดเองพ่อ
พูดเองว่าท่าน
ฮะ
มันหลุดเอง
มันเป็นเขาเอิ้นว่าอีหยังก็ตาม
อายุไข
ตามอายุขัยของมัน
เว้ยเจ้าเจ้าเจ้า
คือ อีหยัง
เอา
สมัยตะกี้นั่นน่ะ
ครับ
พ่อจมมาพ่อปวดแขว
เออ
มันด่าพ่อแม่
โอ
เออ
้
เอ้ยพ่อพ่อจะอายเพิ่น อยาก
ปว
<laughs>
อายเพิ่น
ดทำไหนเนี่ยภาษาแขว
อยากอายอยากอายเพิ่นเศร้าเศร้า
ปวดทำไหน
เออ
เจ็บทำไหน
ว่าซ้ำไหน
มันก็เป็นแต่ทรมานแท้
เออ
เออ
จะปวดแห้งปวดค่อย
โอ้ย
เออ
จะปวดแห้งปวดไข้
ก็ได้สูตรนี้ละ
ห้องตายโอ้ย
ก็ได้สูตรนี้ละจากพ่อชลี
อืม
เออ
ขั้นอยากเศร้าปวดแขวบ่ยาก
เฮ็ดจังได
เออ
เอายาขั้นหำไป
<laughs>
หลังจาก หลังจากปวดแขวมันสิไปปวดหยังบัดนี้
ปวดหำ หำขาดออกคือตอนหมานี่บัด
อืม
ปวดแห้งพอ
ปวดขึ้นขึ้นทีนี่
ครับ
เออ
ขั้นขึ้นทีต้องให้ตามขั้นตอนเนี้ยขั้นให้บ่ถึงตามขั้นตอนถึงบ่ได้เด้
ครับ
ครับ
สมมติว่าปวด ปวดข้าง สมมติว่าปวดข้างขวาปวดปวดปวดข้างซ้ายมันบ่
เออ
ครับ
ถ้าปวดแขวข้างซ้ายเนี่ยเอายางหัดหำข้างขวา
ครับ
เออ
โอ้มันสิเบียง
มันจะเบียงมาก
อ๋อ
พอพ่อสามสิบนาที
ครับ
มันจะเศร้าปวดแขวเลย
ไม่ได้ปวดยังไงเนี่ย
มันจะปวดหำแทน
<laughs> เอายายจืดเฮ็ดไป
เหลืออยู่บ่จะคน เหลืออยู่บ่จะคนนะครับพ่อชลีแล้วก็พ่อ
อ่า
ลูกศิษย์
แหลม
ครับ
นี่แหละกลุ่มกลุ่มกลุ่มอ่าแล้วก็ไม่ไม่เนี่ยก็มามาแทรกกันคือไอ้นกสอน
จ้า
อ่ายายยายสอน
ยายสอนนะครับ พ่อแหลมพ่อชลียายจืน
เป็นได้หยังนี่
ไม่ยังจึง
ยังล่ะ
เอาหัวเห็นอย่างนี้จืด
โอ้หัวจังไหน
ยังล่ะ
เนี่ย
ปวดแขวข้างซ้ายหัดหามข้างขวา
เออ
ปวดแขวข้างขวาหัดหามข้างซ้าย
งานหลังทางใต้
เออ
คอยปวดทั้งหน้าคอยมัดอันนั้นไหม
หมัดเว้ยหมัดเว้ยหมัด
โอ้โหจืน
คอยเลี้ยวคอยเลี้ยวคอยเลี้ยวบ้องหัวมันกว่าว่ามันยังมันเขียวเงาเงาเนี่ย
ยังปวดเฮ้ย
มันหัวเลี้ บ่ไปถอน
มันจิตใจ
ถอนแล้วจังแล้ว
เออ
เออ
ปานนั้นเพิ่นบ้านเฮ็ดตามครูบา
แม่น
อืมบัดนี้แนวบ่แม่นก็มีเด้ออย่าว่าบ่บอก
โอ้ยมันบ่ปวดซ้ายปวดขวามันปวดตรงกลางเนี่ยเรียมเนี่ยเนี่ย
ผู้ละคนเพิ่นก็ว่า
ก็เลยบ่หัดซ้ายหัดขวา
เออ
ปวดหัดกลางเลย
เออนั่นเจ้าของโทรศัพท์เจ้าของโอ้ยโทษ
อืมบ่เป็นหยังดอก
เจ้าของช่องผู้ละคนเพิ่นก็ถามมาพอชลีก็มาไอ้แพ้ก็มาไอ้ไฟก็มายายสอนก็มาพ่อแหลมก็มามื้อเนี่ยยายจื้นก็มา
อืม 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 อืม
ครับ
เป็นหยังหมู่เจ้าคือบ่กลับไปหาแม่นกอันนี้บอกตามตรงครับมันเป็นวัฏจักรจักมื้อใดมื้อนึงก็เวียนกันไป
ครับ
ไป
หากันคือเก่า
แม
โอ้ยอัน่นี้มันบ่
น
ครับ
แน่นอนหรอกคือ
ครับแม่น
บอกบอกบ่ถึกเด้
คือ
แม่นครับ
ครับ
คนเรายังมีชีวิตอยู่
เออ
เออ
ยังมีการสัญจร
แม่น
คนเฮาบ่แม่นต่อเรือลังไม่ต้องมีไปมีอยู่บอกบ่ได้ว่าไปมื้ออื่นบอกบ่ได้ว่าไปมื้อฮื้อ
แม่นครับ แม่น เออ
มันต้องดูระยะเวลา
ตาม
ครับ
อืม
สถานการณ์
ครับ
เงาๆได้เบิ่งเงาๆ
คำโบราณเพิ่นมาสิ
เออ
เออนอกจากพี่น้องว่า
วางไหนพอ เดี๋ยว
ศิลปินทุกคนเนี่ย
อืม
เออ
เศร้าเศร้าอีหลีตัดสินใจบ่เฮ็ดบ่เฮา
เออ นั่นคือบ่ไปหากันเพราะใดแล้ว
บ่ไปเลยบ่ไปเลย
เออ
เออ
เออหรือว่าถ้ายังมีชีวิตอยู่ยังรักอยู่
แต่ว่าเจิดมันมันมันต้องได้ไป
โอ้ไป
ไปแท้
เออต้องได้ไปมือสุดท้าย ต้องได้ไป
แม่น
เออ
อันมือสุดท้ายมือเผา
เออ
แม่น
เออ
อันนี้ฝากบอกเมนูคือกันนะครับสำหรับลูกลูกเต้ามื้อนี้คือกัน
ครับ คิดฮอดแม่คือเก่า
เส้นทางการเดินทางบ่คือกันไอ้แพ้กับมาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาคันมีงานก็ไปซอยพระ
ครับ
จ้า
อาจารย์ผู้นั้นแน่องค์นั้นนี้แน่องค์นี้แน่แล้วก็คันแม่นกบอกมือมือไปงานเดี๋ยวพรศักดิ์แล้วก็ว่าถามคันมีเวลาก็มางานกฐินแม่เด้อครับแม่ลูกบ่ได้ว่าคันมีการมีงานแม่
เออเออ ผมพอค่อยบอกแม่ค่อยบอก
เออโทรมาโลดนะครับโทรมาก็ได้
บอกแน่แม่ บ่แม่นว่าบ่บอกนี่
บ่ฮู้อีหลีเด้
น่าเฮ็ดแล้วบัดนี้จะมาบอกทีหลังลูกเต้าทีมกูจังซั่นบ่เอาดิแม่ต้อง
เออนั่น
อืม
บอกได้จืนเบอร์โทรได้จืนก็มี
บอกพ่อนะแม่บอกพ่อหลอด
บอกพ่อหลอดน้ำเด้อพ่อ
อืม
บอกแน่ ผมติดผมบ่ติดติดงานบ่งานติดงานบ่ติดงานน่ะ
เออ เออ เออ
ผมจะได้เคลียร์ไว้ว่าตรงนี้ตรงนี้เออมื้อนี้อ่าเพราะว่าอยู่ที่มองที่ผมอยู่นี่มันมันมันจะมีก่อนที่จะไลฟ์สดมันจะมีอยู่ห้าวัน
เออมื้อนี้ว่างมื้อนี้ไปได้บ่ อืม
อืม
ต้องบอก
ที่ที่
ครับ
เขาจะได้ขอเพิ่นไว้
ล่วงหน้ารู้ล่วงหน้า
เพราะว่าเราอยู่ตรงไหนเราต้องให้เคารพให้เกียรติตรงนั้น
แม่นแม่นครับ
อืมแมน
อืม
ถูก
อืม
ต้อง
ต้องครับ
เออบวช
แต่ว่าผมไม่ได้อยู่น้ำพ่อบ่ได้อยู่แม่แต่ว่าบอกลูกแน่ลูกยังบ่ทิมเพื่อขอดซ้ำเพีย
อ่า อิหยัง
ขอดยัง
หัวใจแม่กับพ่อน่ะ
โอ
อื
โอ้
อีหลี
้ยว่ามันขอดพระ
ม
เนี่ยขอดขอดมองอยู่อยู่กรรมนี่
เอออยู่กับ
อืม
เนี่ยอยู่กรรม
อืม
เออ
มันกรรมหยังล่ะ
เกิดจากหารไทเฮาเกิด
กำยัง
นั่นล่ะนี่แม่
จากหารไทเฮาเกิดจากหารบ่ลืมดอก
โอ
บ้อกแน่แม่เท่านั้นล่ะคันบ่บอกลูกบ่ได้ไปแล้วก็หาลังคนด่ามามา
กระดาษนี่กระดาษนี่
อืม
ด่ามามาว่าทีมพ่อทีมแม่ ตรงที่ไหนตรงตรงที่ตรงที่ ตรงไหนที่เราเกิดเราไม่ทิ้ง คำสั่งสอนของพ่อหลอดยังอยู่ในหูอยู่ในสมอง
ว่า
เราต้องสำเนียกว่าเรามาจากบวกไหน
เกิดที่ไหน
อืม
นั่นแหละยังยังอยู่ในยังยังในหูถึงแม่นลูกเต้าไปอยู่หม่องอื่นก็สร้างในความรู้สึก
อยู่ที่นั่น
เอาเซ็ตเซ็ตขีบออกปากนะ
เสียทีมปากว่าว่าเสียทีมปากไหมเสีย
บ่ ลูก
ย่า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 
ทีมปาก ว่า
อ๋อ
ว่าหลายนะ ว่าหลายหลายขีดตัวปวกปากปาก
บ่แม่นบ่หันเรากำลังสิเล่นมุกห้องไห้เด้อมันน่ะ
เอาไหมเอาไหม
เออ
เอาไหมเอาไหมไหม
มึงก็หายอีหลีนะเนี่ยเดี๋ยว
เออ
แม่พ่อคือกันเลย
เออ
ลูกถือเนื้อหัวเนื้อเก่ากันหมดพ่อกับแม่เป็นพ่อกับแม่คนที่สองของผม
ครับผม
พ่อแม่ผม
ครับ
ผมออกมาผมยังบ่ทันได้ฮู้ว่าสิไปจังไดกับชีวิตแต่ว่าพ่อผมมาอยู่กับพ่อกับแม่น่ะคือแม่คนที่หนึ่ง คือผ่านไปแล้ว เป็นแม่คนที่สองพ่อคนที่สองเฮ็ดให้ผมมีเห็นโลกกว้าง
ครับ
อืม
เห็นหมดทุกสิ่งทุกอย่างอีหยังดี
ชีวิตความเป็นศิลปินบ่ชีวิตความเป็นศิลปินครับ
ครับ แมน แมนบ่แมนชีวิตศิลปินก็สร้างในเมื่อในจุดของพ่อแม่คนที่สองเนี่ย มันกว้างอีหลี
ครับ
แล้ว
อือฮึ
คนเราให้มีความคิดด้วย
อืม
แม่ครับ ผมขออีหลี คันมีการมีงานหรือว่าอะไรที่มันแบบว่าอยากจะให้ลูกมาช่วย
จะตาแดงไหม
แม่
บ่ว่าไอ้อีพอเฮาก็ว่าอยู่เพื่อน
เออลูก เออลูกเด้อ
บ่ว่าเพื่อนเพื่อนบ่บ่พอพอหลอด
เออเจ้าอย่า เอาเจ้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 าอย่าให้เจ้าเต็มมันพอให้หลายทีเพราะว่า
เออครับครับ ว่าเพื่อนเพื่อนพอเฮาพอเฮาก็ว่าอยู่
ลูกประจำ อืม
อ่าหมู่ตัวก็อย่าใส่อันนั้นส้นตีนคิด
ใส่มันสอง
ใส่สมอง
กูเลยสิให้กูเลยว่าให้
อย่าใส่อย่าใส่
คำนี้จำคำนี้จำจำอีหลี
เอออย่าอย่าให้ใส่สมองคิด
เอออย่า
อย่า
เอออย่าใส่หัวบ่
ใส่อย่าใส่ส้นตีนคิด
ส้นตีนคิด
ตีคิด
อืม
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 บวชบ่สึกเอาเมียบ่ป๋าโบราณเพิ่นบ่ให้กล่าว
ผม ว่าสันมันสิพูดบัดบ่
แมน
คอยสิอยู่หั่น
บ่งั้นสิให้เฮ็ดหยัง
ฮะ
คอยสิอยู่นี่
ซึ่ง
ซึ่ง
อืม
คอยจะไปสั้นคอยจะไปซี่
อยู่หันอยู่นี่
ครับ
แม่นครับ
เฮาบ่ต้องกำหนดในชีวิตของเฮา
แมน
ในมือนั้น ยังไม่รู้ว่าฉันจะอยู่ที่ไหน
แน่
แม่น
แม่ลูกมาอยู่ตรงที่ลูกยืนอยู่เสมอนี่
เออ
ข้าเจ้าก็ถามมาตลอดเด้
บ้า
อ่า
ก่อนเจ้าสิได้มาอยู่นี่
อืม
เจ้ามาจากนั้นแม่นบ่
ครับ
นี่ แม่น
อืม
ตอบได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ตอบได้เต็มปากความแม่น
ครับ
โอ้ย อยู่จะพากูเป็นบ้าอะไรจื้อ
นี่แหละนิสัยเขาไม่ให้จืด
อืมอืม
อ่าขอบคุณครับขอบคุณ
โอเคครับ
ครับขอบคุณคร
ครับ
คลิปนี้นะครับโอเคครับ
ับ
ไปได้
สวัสดีครับ
ได้ ได้ได้ได้